เป็นตุ๊ดค่ะ <laughs> แล้วประเด็นคือเขาเป็นผู้ชายนะแต่ก็บอกว่าเออ
เป็นตุ๊ดอะ
แต่เขาวิ่งหนีแล้วเขาก็วิ่งตามแล้วเขาจะตอบ
ครับ ครับ
แล้วคือประเด็นก็คือเขาแบบ <laughs> ประเด็นคือ ตอนนั้นกำลังจะวิ่งขึ้นบันไดใช่ไหม เขาจะวิ่งตามแต่ว่า เขาวิ่งเลย
อืม
แบบวิ่งเลยแบบ ไอ้นี่อย่างเงี้ยคือสมมติแตง แบบไหนอะ สมมติแตงอยู่ตรงนี้ เขาวิ่งเลยแบบ เราแตงหันหลังอย่างเงี้ยไหมเขาวิ่งเลยแบบฟุบแล้วก็ฟุบไปเรื่อยเลยอย่างเงี้ย
อืม บ้านตะเปียกนี่ไม่ใช่เล็กนะบ้านเขาหลังใหญ่นะเหรอ
ใหญ่เลย
เออเขาเปิดปีกสองข้างไม่ใช่ว่าสูงเด่งไปสองข้างนะ
เนื้อที่เยอะ
เนื้อที่เยอะ กว้างกว้างหลายห้องอ่ะ
ยามเขาไอ้นี่ไงยามเขาลุ่งไง
อืม
เขาทำไว้ตอนรุ่ง เพื่อลูกเต้าไม่สั่นต่อ
อืม กำลังวิ่งเล่นสนุกเขาเลย อืมวันนี้เลิกเร็ว
ปู่ว่าแตงจะเลิกหรือยัง
ลูกก็ไปแวะเอาน้ำมัน